สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาตอบในคอมเมนต์นี้ให้นะครับ ในคอมเมนต์ถามว่าพี่ตี๋ครับ โดนขังซอยได้อาบน้ำไหมครับ ผมบอกให้นะครับว่าขังซอยกับขังเดี่ยวนะครับ ได้อาบน้ำนะครับ แล้วก็น้ำขังซอยกับขังเดี่ยวนะครับเขาจะเปิดปิดเป็นเวลา แต่เดี๋ยวผมมาบอกให้ก่อนนะครับว่าขังซอยกับขังเดี่ยวแตกต่างกันยังไงนะครับ ขังซอยก็จะมีจำนวนตามที่เจ้าหน้าที่ให้ไปอยู่ในห้องขังนี้นะครับ ได้ตามจำนวนที่จำกัดจะกี่คนก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าขังซอยนะครับ แต่ถ้าเป็นขังเดี่ยวห้องนั้นก็จะอยู่แค่เพียงคนเดียวนะครับ แต่ว่าขังซอยและขังเดี่ยวนะครับ ก็จะมีห้องน้ำและก็มีบล็อกส้วมนะครับ อยู่ในห้องนอนของเราเลยนะครับ และการอาบน้ำของผู้ต้องขังนะครับ ก็จะอาบเช้ากลางวัน และว่าเวลาก่อนนอนครับ เขาก็จะอาบในเวลาที่ปกตินะครับ เวลาที่ปกติก็หมายถึงว่าอาบในช่วงเวลา เพราะว่าผู้ต้องขังครับเขาจะชินกับการอาบน้ำและอยู่แบบเป็นเวลานะครับ เขาก็จะอาบน้ำเขาไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องว่าอยู่ซอยหรืออยู่ขังเดี่ยวนะครับ จะต้องอาบน้ำทั้งวี่ทั้งวัน อาบทั้งวี่ทั้งวันนะครับ ผู้ต้องขังจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าผู้ต้องขังเขาจะชินกับเวลาที่เขาอยู่ เวลาที่เขากิน และเวลาที่เขาอาบน้ำนะครับ ผมก็มาตอบในคอมเมนต์นี้ให้นะครับว่าขังซอยได้อาบน้ำหรือเปล่านะครับ แต่ผมบอกให้นะครับว่าน้ำขังซอยและขังเดี่ยวจะเปิดปิดเป็นเวลานะครับ และผมก็เตรียมเสียงมา <coughs> เท่านี้จริงๆครับ เสียงผมจะหมดนะครับ เพราะว่าผมเตรียมมาตอบว่าขังซอยได้อาบน้ำหรือเปล่านะครับ เขาได้อาบนะครับ แต่ว่าอาบเป็นเวลานะครับ <coughs> เสียงจะหมดนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ